รีบเช็คด่วนสุดแม่นมากคำเตือนจากหลวงปู่มหาศิลาได้ทำนายถึงดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิด ในลัคนาราศีสิงห์ ในสิ้นเดือนมกราคมนี้ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชีวิตของคนที่เกิด ในลัคนาราศีสิงห์นั้นในสิ้นเดือนนี้และปีนี้เป็นต้นไปดวงชะตาวาสนาองค์คนที่เกิด ในลัคนาราศีสิงห์ในต้นปีนี้ดวงมหาโภคทรัพย์ของตัวท่านได้เปิดแล้วอาจารย์บอกได้เลยว่าคนที่เกิด ในลัคนาราศีสิงห์ เตรียมตัวรับโชคใหญ่เงินแสนเงินล้าน จะหล่นทับแบบไม่คาดคิดคาดฝันให้ตัวท่านนั้นสาธุการรอดังๆไว้ได้เลย จริงหรือไม่คนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ดวงชะตาบารมีของตัวท่านได้เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อำนาจวาสนาบารมีล้นฟ้าไม่ว่าจะเป็นด้านการเงิน ด้านการงานด้านสุขภาพ และด้านความรักซึ่งกันทั้งบ้านสถานทั้งครอบครัวเพราะดวงชะตาวาสนาบารมีของคนที่เกิด ในลัคนารานี้ได้สะสมบุญญาธิการมาตั้งการงานสุขภาพและความรักอื่นกันทั่วทั้งบ้านสถานกันทั้งครอบครัวเพราะดวงชะตาบารมีของท่านได้สะสมบุญญาธิการมาตั้งแต่อดีตชาติปางก่อนบารมีล้นเหลือทำให้ชีวิตของตัวท่านมีโชคมีลาภมีทรัพย์มีสินครั้งใหญ่ ไม่เคยเกิดขึ้นกับใครมาก ไม้เอกออ่างนอหนู ใครคนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ เตรียมตัวรับโชคใหญ่ เตรียมตัวร่ำรวยเป็นเศรษฐีเพราะอำนาจวาสนาบารมีของตัวท่านที่เคยสะสมบำเพ็ญความดีมาแต่ในอดีตชาติ จะได้ส่งผลมาถึงตัวท่านแล้วในชาตินี้อาจารย์ขอให้คนที่เกิด ในลัคนาราศีนี้เตรียมตัวสาธุการรอดังๆไว้ได้เลย สวัสดีผู้มีบุญบารมีทุกท่านว่าที่เศรษฐีหน้าใหม่ ในวงตระกูลคือคนที่เกิด ในลัคนาราศีสิงห์ จงพิมพ์คำว่าสาธุมาสามครั้งพร้อมเดือนเกิดปีที่ท่านเกิดมาเพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ไปทั่วสากลโลกเพื่อให้คนที่เกิด ในลัคนาราศีนี้ได้รับความโชคดีตลอดชีวิตและชีวิตนั้นจะมีแต่เงินแต่ทองเหลือกินเหลือใช้ และคนที่เกิดในลัคนาราศีนี้ดวงชะตาวาสนาจะเป็นทูตเทวดาลงมาเกิดจะเป็นคนที่มีบุญวาสนาดี จะมีทูตเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาหนุนนำชี้ทางธรรมให้คนที่เกิด ในลัคนาราศีนี้จะถูกวายอรวยทรัพย์รวยโชคและจะมีโอกาสสูง ที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเงินล้านถึงว่าดวงชะตาของคนที่เกิด ในลัคนาราศีนี้จะปิดตาจับหลับตาซื้อรางวัลที่หนึ่ง ก็จะเข้ามาหาอยู่ดีจากดวงร้ายก็จะกลายเป็นดวงดีจากดวงที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นดวงมหาเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูล และสิ่งที่ตัวท่านนั้นเคยคิดเคยฝันเคยปรารถนาเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินและทรัพย์สิน ที่มีค่าต่างๆอาจารย์บอกได้เลยว่าก็จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังคำทำนายดวงชะตานั้น อาจารย์ฝากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเปิดทรัพย์รับโชค และเพื่อที่จะไม่พลาดคำทำนายดวงชะตาใหม่ๆจากช่องราศีเสริมดวงด้วยนะครับ หากชาวลัคนาราศีสิงห์ ถ้าอยากให้ดวงชะตาวาสนาโดดเด่นสุดๆและโดดเด่นตลอดไปนั้น อาจารย์ขอให้ทุกท่านจงพิมพ์คำว่าข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นหินบุญพิมพ์ลงใต้คอมเมนต์นี้ถ้าหากท่านพิมพ์แล้ว อาจารย์ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วย นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิด ในลัคนาราศีนี้จากดวงร้ายก็จะกลายเป็นดวงดีจากดวงที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นดวงมหาเศรษฐีร่ำรวยเงินแสนร่ำรวยเงินล้านสิ่งที่ท่านนั้นเคยคิดเคยฝันว่า จะไม่เป็นจริงในเดือนนี้อาจารย์บอกได้เลยว่าคนที่เกิด ในลัคนาลัคนาราศีนี้จะได้บ้าน จะได้รถที่ดินและทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆก็จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ในสิ้นเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงชะตาวาสนาของคุณจะมีความเปลี่ยนแปลงในหลายด้าน โดยเฉพาะเรื่องงอการงานและการเงินที่มีความก้าวหน้าแต่ก็อาจต้องเจอกับความท้าทายบางอย่างที่ทำให้คุณต้องคิดหนัก ดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิด ในลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมกราคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง และความท้าทาย ในหลายๆด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของการงานและความสัมพันธ์กับผู้คนในชีวิตซึ่งต้องการความละเอียดอ่อนในการตัดสินใจ และการดำเนินชีวิต หนึ่ง การงานและอาชีพ เดือนนี้คุณจะพบกับโอกาสใหม่ๆ ที่สามารถทำให้คุณก้าวหน้าในอาชีพได้หากคุณเปิดใจรับสิ่งงอใหม่ๆ และพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ อย่างไรก็ตามอาจมีปัญหาหรืออุปสรรคบางอย่างที่ทดสอบความอดทนของคุณ โดยเฉพาะการทำงานร่วมกับคนอื่น คุณอาจพบกับความขัดแย้งหรือการสื่อสาร ที่ไม่ราบรื่น การใช้ความคิดเชิงบวก และการปรับตัว ข้อดีจะช่วยให้คุณผ่านปัญหาเหล่านี้ไปได้ สอง การเงิน เรื่องการเงินในเดือนนี้มีความผันผวน แต่จะสามารถจัดการได้หากคุณมีการวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ ควรระมัดระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและหากมีการลงทุน หรือธุรกิจใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องควรศึกษาหาข้อมูลให้ละเอียดก่อนการตัดสินใจ การตัดสินใจที่รอบคอบจะนำไปสู่การเติบโตทางการเงินในระยะยาว สาม ความรักและความสัมพันธ์ ในด้านความรักคนที่มีคู่แล้ว จะพบว่าความสัมพันธ์จะมีทั้งช่วงเวลาที่ราบรื่น และบางครั้งอาจมีการท้าทาย หรือความไม่เข้าใจกันบ้าง การให้ความสำคัญกับการสื่อสารและการใส่ในความรู้สึกของกันและกัน จะช่วยให้ความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนคนโสดในช่วงนี้อาจพบคนที่น่าสนใจแต่ก็ยังต้องใช้เวลาศึกษากันและกัน ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรเร็วเกินไป สี่ สุขภาพและจิตใจ เดือนนี้ควรให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะการจัดการกับความเครียดที่อาจเกิดขึ้นจากการงาน หรือความกดดันจากสิ่งแวดล้อมการหาเวลาพักผ่อน และการทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบ เช่นการทำสมาธิหรือการออกกำลังกายจะช่วยให้คุณสามารถฟื้นฟูพลังและสร้างสมดุลในชีวิตได้ดีขึ้น เดือนมกราคมนี้จะเป็นเดือนที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับคนที่เกิด ในลัคนาราศีสิงห์ การวางแผนที่ดีการใช้ความคิดเชิงบวก และการใส่ใจในความสัมพันธ์ จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน สำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของคนที่เกิด ในลัคนาราศีสิงห์ในสิ้นเดือนมกราคมปีพ ศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเน้นไปที่การปรับสมดุล ทั้งในด้านการงานการเงิน และความสัมพันธ์ รวมถึงการดูแลสุขภาพจิต และร่างกายเพื่อให้ชีวิตดำเนินไปอย่างราบรื่น และประสบความสำเร็จในทุกด้าน ดังนี้ หนึ่ง การเสริมดวงด้านการงาน การเพิ่มความเชื่อมั่นในตัวเอง คุณเป็นคนที่มีความสามารถและความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้ว แต่สิ้นเดือนนี้อาจมีความท้าทายในการทำงานที่ทำให้รู้สึกกดดัน ดังนั้นการเสริมดวงในการทำงานคือการเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเองให้มากขึ้น เช่นการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และทำตามแผนที่วางไว้โดยไม่ให้สิ่งรบกวนจากภายนอกมาขัดขวาง ใช้สีหรือสัญลักษณ์เสริมพลัง สีทองสีเหลือง หรือสีส้ม จะช่วยเสริมพลังงานด้านความสำเร็จและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างลองสวมใส่เครื่องประดับหรือเสื้อผ้าที่มีสีเหล่านี้เพื่อเสริมโชคลาภในที่ทำงาน การขอคำแนะนำจากคนที่มีประสบการณ์ การพูดคุยหรือปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าในสายงานของคุณจะช่วยเสริมดวง และเปิดมุมมองใหม่ๆ ที่อาจช่วยให้คุณก้าวหน้า สอง การเสริมดวงด้านการเงิน การจัดระเบียบการเงิน ช่วงนี้คุณอาจจะมีรายจ่ายที่ไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้น ดังนั้นการวางแผนการเงินให้รอบคอบและควรจัดทำงบประมาณให้ชัดเจน เพื่อไม่ให้เงินรั่วไหลไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น การบริจาคหรือทำบุญ การบริจาคเงิน หรือสิ่งของที่คุณไม่ใช้แล้ว จะช่วยเสริมโชคลาภทางการเงิน โดยเฉพาะการทำบุญกับสถานที่หรือองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้ยากไร้จะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองในอนาคต การพิจารณาการลงทุนอย่างรอบคอบ หากคุณมีความสนใจในการลงทุนสิ้นเดือนนี้คุณควรพิจารณาการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ หรือเป็นการลงทุนระยะยาวที่มีความมั่นคงมากกว่าการลงทุนที่ต้องการผลตอบแทนเร็ว สาม การเสริมดวงด้านความรัก การสื่อสารอย่างเปิดเผย สำหรับคนที่มีคู่แล้ว การพูดคุยกันอย่างเปิดเผย และสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน จะช่วยเสริมความสัมพันธ์ให้แข็งแรงขึ้นอย่ากลัวที่จะเปิดใจเกี่ยวกับสิ่งที่คุณรู้สึก การทำกิจกรรมร่วมกัน ลองทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันเช่นการท่องเที่ยว หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ด้วยกันจะช่วยสร้างความผูกพัน และทำให้ความรักของคุณเติบโตขึ้น เสริมความโรแมนติก สำหรับคนโสดลองสร้างบรรยากาศที่โรแมนติก ในชีวิตประจำวันเช่นการทำอาหารร่วมกับเพื่อนหรือการไปพบปะกับผู้คนในที่ที่คุณสามารถพบคนใหม่ๆ ที่มีความสนใจคล้ายๆกัน สี่ การเสริมดวงด้านสุขภาพ การออกกำลังกาย การดูแลร่างกายให้แข็งแรงเป็นสิ่งสำคัญ โดยการออกกำลังกายที่เหมาะสม จะช่วยลดความเครียด และทำให้คุณรู้สึกสดชื่นทั้งร่างกายและจิตใจ การนอนหลับให้เพียงพอ การพักผ่อนให้เต็มที่จะช่วยเสริมพลังงานในชีวิต และทำให้คุณมีความพร้อมในการเผชิญกับทุกความท้าทายที่เข้ามาในช่วงนี้ การฝึกสมาธิหรือโยคะ การฝึกสมาธิหรือการทำโยคะจะช่วยเสริมพลังจิตใจ และช่วยให้คุณจัดการกับความเครียดได้ดียิ่งขึ้น ห้า การเสริมดวงโดยการใช้เครื่องรางหรือสิ่งมงคล การใช้เครื่องรางเสริมดวง คนที่เกิด ในลัคนาราศีสิงห์สามารถใช้เครื่องรางหรือสิ่งมงคลที่ช่วยเสริมพลังบวกเช่นสร้อยพระสีทองหรือรูปปั้นสิงโตที่จะเสริมความมั่นคง และการปกป้องจากพลังงานลบ การเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ในสิ้นเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เน้นไปที่การเสริมความมั่นคงในชีวิต ทั้งด้านการงานการเงินและความสัมพันธ์ โดยการใช้ทั้งวิธีทางจิตใจ และการดูแลร่างกายเพื่อให้ชีวิตดำเนินไปอย่างมีความสุข และประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน